สวัสดีชาว Facebook และชาว TikTok ครับและสมาชิกของผมในกลุ่มทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมบังมัดเต็มข้อเช่นเดิมครับและฟุตบอลวันนี้ครับบังก็มองไปที่ฟุตบอลโลกสองคู่นี้ครับคู่แรกในเวลาสองทุ่มครับเราไปดูกันที่ทีมชาติกาตาร์ครับทีมเจ้าภาพครับต้องมาเจอกับทีมชาติเซเนกัลครับ กาตาร์เจ้าบ้านครับฟอร์มออกมาในฉบับทีมในเอเชียครับที่กำลังจะพึ่งขึ้นมาครับ ไม่ได้โดดเด่นอะไรในแต่ละตำแหน่งเท่าไหร่ครับคงต้องใช้เวลาอีก สิบถึงยี่สิบ ปีครับเพื่อจะลุ้นขึ้นมาเป็นท็อปของเอเชียได้ครับเพราะทางด้านทรัพยากรในเรื่องเงินครับมีความพร้อมแล้วครับเหลือแต่จัดหาผู้จัดการทีมที่ใช่ครับและพัฒนาเยาวชนเพื่อจะมาติดทีมชาติชุดใหญ่ในอนาคตเท่านั้นเองครับเซเนกัลทีมเยือนครับเตรียมทีมกันมาได้ค่อนข้างดีครับและมีตัวทีเด็ดยันตั้งแต่ผู้รักษาประตูถึงกองหน้าครับแต่น่าเสียดายที่ดาวเด่นในแดนหน้าของพวกเขาครับประสบปัญหากับอาการบาดเจ็บครับทำให้ต้องถอนตัวไปครับแต่ตัวที่มาแทนครับก็ยังดูที่จะไม่ดีเท่าที่ควรครับทำให้ต้องปรับระบบในการเข้าทำประตูกันใหม่ครับแต่ในกลุ่มนี้ก็ยังถือว่าเซเนกัลเหนือกว่าหลายๆทีมครับน่าจะผ่านเข้ารอบไปได้ครับเกมนี้บังมองว่าครับกาตาร์ยังต้องใช้เวลาอีกเยอะครับถ้าจะลุ้นในการแข่งฟุตบอลโลกครับถ้าเทียบกับทางเซเนกัลแล้วครับที่ติดบอลโลกมาค่อนข้างบ่อยครับมีนักเตะที่ไปเล่นในยุโรปค่อนข้างบ่อยครับดูยังไงครับก็เป็นทางเซเนกัลมากกว่าครับที่น่าจะทำได้ดีและทำได้ตามเป้าที่อัตราต่อรองกำหนดมาครับถึงจะไม่มีตัวทีเด็ดอย่างซาดิโอมาเน่ครับที่ถอนตัวจากอาการบาดเจ็บไปก็ตามครับเกมนี้บางขอเชียร์เซเนกัลครับน่าจะบดขยี้เจ้าบ้านไปได้ครับเต็มข้อครับคู่ที่สองเราไปดูกันที่ทีมชาติอังกฤษครับเจอทีมชาติสหรัฐอเมริกาครับอังกฤษนั้นล่าสุดทำได้ดีครับทำอิหร่านเอ๋อแดกไปเลยครับก็เป็นทางอังกฤษครับจับทางนักฟุตบอลคู่แข่งได้ทุกจังหวะครับและส่วนมีประสิทธิภาพครับนี่ขนาดหน้าเป้ายังไม่ยิงครับยังถล่มอิหร่านซะยับเยินครับดูจะเป็นทีมที่อันตรายที่สุดในตอนนี้แล้วครับสำหรับฟุตบอลโลกครับแต่พวกเขาก็ทำได้ตามเป้าด้วยครับในนัดแรกครับได้ผลตั้งประตูไปได้เยอะเลยครับด้านฝั่งทีมชาติอเมริกาครับไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเลยครับในแต่ละตำแหน่งครับก็มีตัวที่โดดๆขึ้นมาบ้างครับแต่ก็ยังไม่ใช่อยู่ในฟอร์มที่ดีของตัวเองเท่าไหร่ครับแต่ยังพอจะมีลุ้นที่จะเข้าเป็นอันดับสองได้ครับเพราะในกลุ่มนี้ครับมีทีมที่ไม่ได้แข็งแกร่งมากครับยกเว้นอังกฤษทีมเดียวครับต้องพยายามเก็บแต้มให้ได้ครับวันนี้ครับถือว่าเจอของแข็งของกลุ่มเลยครับต้องเล่นเกมรับกันดีๆครับเพื่อจะมีคะแนนครับบางมองว่าเกมนี้ครับสหรัฐอเมริกาครับดูจะมีพิษสงค่อนข้างน้อยครับเทียบกับทีมชาติอังกฤษของเซาเกตแล้วครับที่ดูจะมีทรัพยากรที่สามารถทำอันตรายคู่แข่งได้ค่อนข้างจะเยอะกว่ามากครับอเมริกานัดล่าสุดครับก็ดูตื้อๆตันๆครับทำอันตรายคู่แข่งไม่ได้ครับเกมรับก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่เช่นกันครับถือว่าเป็นงานยากครับถ้าจะผ่านเข้ารอบเป็นอันดับสองของกลุ่มครับบางขอเชียร์อังกฤษครับถล่มไส้แตกแน่นอนครับเต็มข้อครับ